สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nattaporn แก้วเสถียร รหัสนิสิต 68012310036 จะมานำเสนอคลิปวิดีโอสรุปบทที่ 1 ถึงบทที่ 7 รายวิชา ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน เนื้อหาแต่ละบทมีดังนี้ 1. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย 2. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสาน 3. ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนบน 4. ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง 5. ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง 6. การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ 7. การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอในแต่ละภูมิภาคมีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างกัน ซึ่งเนื้อหาในหัวข้อนี้กล่าวถึงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ผ้าทอภาคเหนือ ภาคเหนือ ผ้าที่ทอในบริเวณภาคเหนือ หรือล้านนา ปัจจุบันคือบริเวณภาคเหนือ ได้แก่ จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน จนถึงดินแดนบางส่วนของพม่า ประเทศจีน และประเทศลาว กลุ่มคนไทยยวน ในอดีตมีวัฒนธรรมในการใช้ผ้าเป็นของตนเองตั้งแต่การทอ การสร้างลวดลาย จนถึงการนุ่งห่ม กลุ่มไทยยวนและไทลื้อ มีส่วนประกอบคล้ายคลึงกันแบ่งเป็น 3 ส่วน ได้แก่ หัวซิ่น ส่วนที่อยู่ติดกับเอว มักใช้ผ้าพื้นสีขาว สีแดง หรือสีดำ ต่อกับตัวซิ่น เพื่อให้ซิ่นยาวพอดีกับความสูงของผู้นุ่ง ตัวซิ่น ส่วนกลางของซิ่น กว้างตามความยาวของฟืม ทำให้ลายผ้าขวางตามลำตัว มักทอเป็นริ้วๆ มีสีต่างกัน เช่น การทอเป็นลายเล็กๆ ตีนซิ่น ส่วนล่างสุด อาจเป็นสีแดง สีดำ หรือทอลายจก เรียก ซิ่นตีนจก ชาวไทยยวนนิยมทอตีนจกแคบ เช่น ซิ่นตีนจกแม่แจ่ม บริเวณอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ การนุ่งซิ่นและห่มสไบ เป็นการแต่งกายที่แพร่หลายในกลุ่มผู้หญิงชาวเหนือแทบทุกกลุ่ม แต่รูปแบบของซิ่นจะแตกต่างกันตามคตินิยมของแต่ละกลุ่ม เช่น ชาวไทลื้อในบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน โดยเฉพาะกลุ่มไทลื้อจังหวัดน่าน มีแบบแผนการทอซิ่นและการสร้างลวดลายที่สำคัญ 3 ประเภท คือ ลายล้วงหรือเกาะ ลายเก็บมุก ลายคาดก่านหรือมัดก่าน ในภาคเหนือยังทอผ้าสำหรับใช้สอยอีกหลายอย่าง เช่น ผ้าหลบ ผ้าแซงแดง ผ้าแซงดำ ผ้าแหลบ ผ้ากั้ง ผ้ามุ้ง ผ้าขาวม้า ผ้าล้อ ผ้าปก หัวนาค ย่าม และผ้าห่ม ผ้าพื้นบ้านภาคเหนืออีกหนึ่งประเภท เป็นผ้าที่เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อ ขนบประเพณีของกลุ่มชน เช่น ผ้าสำหรับนุ่งห่ม หรือใช้ในงานทำบุญ งานนักขัตฤกษ์ ได้แก่ ตุง หรือธงที่ใช้ในงานประเพณีต่างๆ เช่น ตุงใจ เป็นต้น ผ้าพื้นเมืองภาคเหนืออีกประเภทหนึ่ง คือ ผ้าทอมือกลุ่มน้อย เช่น ผ้าทอของชาวกะเหรี่ยง ไทใหญ่ และผ้าทอของชาวเขาเผ่าต่างๆ เช่น ม้ง เย้า มูเซอ ปัจจุบันการทอผ้าพื้นบ้านในภาคเหนือยังทอกันอยู่ในหลายท้องถิ่น เช่น ในบริเวณอำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน อำเภอสันกำแพง อำเภอแม่แตง อำเภอแม่อาย อำเภอฮอด อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ และในหลายอำเภอของจังหวัดลำปาง ผ้าทอภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ 18 จังหวัด ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์มากกว่า 20 ชาติพันธุ์ เป็นกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายไทยลาว หรือชนเผ่าไทยลาว คนไทยภาคอื่นมักเรียกว่า ลาว เป็นกลุ่มชนชาติใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน การตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคอีสานของกลุ่มชนเผ่าไทยเชื้อสายต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มไทยลาว เป็นกลุ่มชนที่มีการผลิตผ้าพื้นบ้านของอีสานแพร่หลายที่สุด แต่ยังแยกเป็นกลุ่มย่อยตามวัฒนธรรมได้อีกหลายกลุ่ม เช่น ลาวพวน ลาวโส่ง กลุ่มชนเหล่านี้มีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน แต่วัฒนธรรมการทอผ้าและการใช้ผ้าอาจแตกต่างกันบ้าง ผ้าทอพื้นบ้านอีสานที่รู้จักกันดีและทำกันมาแต่โบราณนั้นมีสองชนิด คือ ผ้าที่ทอจากเส้นใยฝ้ายและไหม ผ้าพื้นเมืองของกลุ่มอีสาน ไทยลาว ผู้ไท เขมร ที่รู้จักกันทั่วไป อาทิ ผ้ากาบบัว ผ้าหางกระรอก ผ้าพื้นบ้านของกลุ่มอีสาน ไทยลาว ผู้ไท เขมร ที่รู้จักกันทั่วไป คือ ผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด ผ้าจก และผ้าพื้น เช่น ผ้ามัดหมี่ เป็นผ้าที่ทอให้เกิดลวดลายด้วยการมัดย้อม ผ้าขิด เป็นผ้าที่นิยมทอกันในภาคอีสาน กลุ่มไทยลาว ซึ่งมีทอกันอยู่ในทั่วไปในเขตจังหวัดมหาสารคาม ขอนแก่น อุดรธานี อุบลราชธานี ชัยภูมิ ต้องใช้เวลาและความอดทนมากนัก เช่นเดียวกับการทอผ้ามัดหมี่ เพียงแต่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเท่า เพราะการทอขิดใช้เขาเท่านั้น การทอผ้าให้มีลวดลายในภาคอีสานอีกประเภทหนึ่ง คือทอจก มีทั้งที่ทอด้วยไหมและฝ้าย นิยมทอด้วยโฮงหูกและโฮงกี่ เช่นเดียวกับการทอผ้าชนิดอื่น แต่ใช้ขนเม่นจกลวดลาย กลุ่มภูไทในภาคอีสานมีความสามารถทอจกได้อย่างวิจิตรงดงาม ผ้าจกภูไทที่รู้จักกันดี คือ ผ้าแพรวา หรือ ผ้าแพรวาแพรวา เป็นผ้าชนิดหนึ่งใช้ห่มเฉียงไหล่ คลุมไหล่ คล้ายผ้าสไบ ผู้หญิงชาวผู้ไทใช้ในโอกาสพิเศษ ผ้าทอภาคกลาง ผ้าทอตามกรรมวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลาง ส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่ กลุ่มไทพวน ไทยวน ไทดำ เป็นต้น แหล่งทอผ้าพื้นบ้านภาคกลางที่สำคัญที่สุด ได้แก่ กลุ่มผ้าทอเชื้อสายไทพวน บ้านหาดเสี้ยว บ้านหาดสูง บ้านใหม่ และบ้านแม่ราก ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอหาดเสี้ยว จังหวัดสุโขทัย ไทพวนบริเวณตำบลหาดเสี้ยวมาจากเมืองพวน ประเทศลาว บางกลุ่มได้แยกย้ายกันไปตั้งถิ่นฐานในบางท้องที่ของจังหวัดปราจีนบุรี มหาสารคาม และสุพรรณบุรี ตัวอย่างผ้าทอภาคกลาง เช่น ผ้าลับแล ผ้าซิ่นตีนจกบ้านไร่ ผ้าซิ่นตีนจกบ้านหาดเสี้ยว ผ้าทอภาคใต้ วัฒนธรรมการทอผ้าของปักษ์ใต้ส่วนหนึ่งจะเริ่มขึ้นที่เมืองนครศรีธรรมราช ก่อนที่จะกระจายไปสู่ที่ต่างๆ การทอผ้าที่เมืองนครศรีธรรมราชนั้นกล่าวกันว่า เริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าพระยานครศรีธรรมราชยกทัพไปปราบกบฏ เมืองไทรบุรี แล้วกวาดต้อนเชลยเข้ามาไว้ที่เมืองนครศรีธรรมราช ชาวไทรบุรีได้สอนวิธีการทอผ้ายกให้เด็กสาวและลูกหลานของกรมการเมือง ตลอดจนชาวบ้านที่สนใจ ซึ่งได้แพร่หลายไปสู่ชาวเมืองและประชาชนทั่วไป ผ้ายกนครศรีธรรมราช หรือ ผ้ายกเมืองนคร โดยเฉพาะผ้ายกทอง เป็นผ้าที่มีชื่อเสียงมากในสมัยโบราณ ผ้าทอพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงของภาคใต้อีกประเภทหนึ่ง คือ ผ้าทอพุมเรียง ที่ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี พุมเรียงมีลักษณะของชุมชนที่ผสมผสานระหว่างไทยพุทธและไทยมุสลิมที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข อาชีพหลักคือการทำประมงและการทอผ้า ผ้ายกเมืองนคร เป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้รับการยกย่องมาแต่โบราณว่าสวยงามแบบอย่างผ้าชั้นดี มีขั้นตอนหรือวิธีการทอคล้ายการทอผ้าขิดหรือผ้าจก เช่น ผ้ายกเมืองนคร มีรูปแบบการทอกลวยเชิงซ้อนหลายชั้น ผ้าทอนาสีหมื่น ลักษณะพิเศษของผ้าทอนาสีหมื่น ได้แก่ โครงสร้างของผืนผ้า ลวดลาย และสี ผู้ทอที่มีฝีมือจะนำลายหลายๆลายมารวมไว้ เช่น ลายลูกแก้วใหญ่ ลายลูกแก้วสี่หน่วย ในลายดอกจัน บางผืนผสมเฉพาะชุดลูกแก้ว ปัจจุบันการทอผ้าพื้นบ้านเหล่านี้กำลังได้รับการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ เพราะเป็นลายที่มีลักษณะพิเศษ ไม่สามารถผลิตได้ในโรงงานอุตสาหกรรม หากแต่ต้องใช้ช่างทอพื้นบ้านที่มีฝีมือเท่านั้น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทออีสาน ชาติพันธุ์ คือ การมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษาพูดเดียวกัน และเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกัน เช่น ไทย พม่า กะเหรี่ยง จีน และลาว กลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มวัฒนธรรม มีลักษณะเด่นคือเป็นกลุ่มคนที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเดียวกัน ซึ่งลักษณะทางชีวภาพและรูปพรรณเหมือนกัน รวมทั้งบรรพบุรุษทางวัฒนธรรมด้วย วิธีทอผ้า อุปกรณ์หรือเครื่องมือสำคัญในการทอก็คือ เครื่องทอ ซึ่งคนไทยพื้นบ้านในภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสาน เรียกกันว่า กี่ หรือ หูก ภาคใต้เรียกว่า เก กี่หรือหูกพัฒนาขึ้นมาจากหลักการเบื้องต้นที่ต้องการให้มีการขัดลายกันระหว่างด้ายเส้นยืนกับด้ายเส้นพุ่งเป็นจำนวนมากเพียงพอที่จะให้เกิดผืนผ้าขึ้น อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดลวดลาย 1. อุปกรณ์สำหรับผ้าจก ประกอบด้วยขนเม่นไม้หลาบ สำหรับเก็บลวดลายและจัดแยกด้ายเส้นยืนขณะทอ 2. อุปกรณ์สำหรับผ้าขิด ไม้หลาบ ใช้จัดแยกด้ายยืนขณะทอ ไม้สอด ใช้เก็บลายขิด 3. อุปกรณ์สำหรับผ้ามัดหมี่ คือโฮงมัดหมี่ ใช้เตรียมด้ายพุ่งเพื่อมัดและแกะเชือกมัด ประเภทของวัตถุดิบและกรรมวิธีการทอผ้า 1. วัตถุดิบในการทอ และผ้าทอที่แบ่งตามวัตถุดิบที่ใช้ ได้แก่ ฝ้ายและไหม 2. ผ้าทอที่แบ่งตามกรรมวิธีในการทอ ซึ่งมีชื่อเรียกต่างกันออกไปตามลวดลายที่เกิดจากการทอบนผืนผ้า ได้แก่ ผ้ามัดหมี่ ผ้าจก ผ้าขิด ผ้าแพรวา ผ้ายกดอก ผ้าพื้น ผ้าสไบ ผ้าโสร่ง และผ้านุ่ง ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนบน กลุ่มจังหวัดอีสานตอนบนถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ ตอนบนหนึ่ง ประกอบด้วยจังหวัดบึงกาฬ เลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี ตอนบนสอง ประกอบด้วยจังหวัดนครพนม มุกดาหาร และสกลนคร จังหวัดบึงกาฬ ผ้าทอในจังหวัดบึงกาฬที่นำมาเสนอผ่านการตลาดโอท็อป ได้แก่ ผ้าย้อมคราม ผ้าฝ้ายหมักโคลน ผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติ ผ้าสไบ ผ้าทอมัดหมี่ลายผักแว่น ผ้ามัดหมี่ไทยเซกา ผ้าทอสองตะกอ และผ้าทอสี่ตะกอ นอกจากนี้ยังมีผ้าขาวม้า มีมาแต่สมัยโบราณ ซึ่งผู้ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเสียมากกว่า ในแต่ละพื้นที่ของไทยมีการทำผ้าขาวม้ากันอย่างแพร่หลาย รวมถึงจังหวัดบึงกาฬ และลายผ้าทอประจำอำเภอบึงโขงหลงรู้จักกันอย่างแพร่หลาย ได้แก่ ผ้าทอลายเกล็ดนาคา เป็นกลุ่มของผ้าทอผ้าขาวม้าหมักโคลนนาคี ณ บ้านสะง้อ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดเลย ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย ดอกฝ้ายเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่สื่อถึงอดีตของจังหวัดเลย ซึ่งเคยเป็นแหล่งปลูกฝ้ายขนาดใหญ่ การขิดขาเปยคือวิธีการสร้างลวดลายบนผืนผ้าที่ใช้กันมานาน กวักฝ้าย หมายถึง กวักเงิน กวักทอง กวักความโชคดี กวักความมั่งมีศรีสุข กวักสิ่งดีๆ มาให้ผู้ที่ได้สวมใส่และครอบครัว จังหวัดหนองคาย ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายนาคใหญ่ สัญลักษณ์แทนความเชื่อพญานาคในแม่น้ำโขง จังหวัดหนองบัวลำภู ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายบัวลุ่มภู จังหวัดอุดรธานี ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าขิดไหมลายก้นหอย จังหวัดนครพนม ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้ามุก ที่มีชื่อว่าผ้ามุก ก็เพราะลายดอกบนผ้านั้น มีเลื่อมลายสวยงามแพรวพราว ราวกับเอาหอยมุกมาเจียระไนแล้วฝังไปในลายลงผืนผ้าทั้งผืน รูปแบบที่โดดเด่นของผ้ามุกคือลวดลายที่เกิดจากการทออันซับซ้อน อัตลักษณ์ที่โดดเด่นเกิดจากการยกด้ายเส้นยืนและเสริมด้ายยืนพิเศษ จังหวัดมุกดาหาร ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแก้วมุกดา นำเอาลวดลายผ้าโบราณที่มีเอกลักษณ์และมีความหมายของจังหวัดมุกดาหาร มามัดเป็นลวดลายบนเส้นไหม และทอเป็นผืนผ้า ได้แก่ ลายสายน้ำ แทนสัญลักษณ์แม่น้ำโขง ลายนาคน้อยหรือลายพญานาค ลายดอกช้างน้าว ลายตุ้มเล็ก ลายตุ้มใหญ่ หมายถึงแก้ว มุกดา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมุกดาหาร จังหวัดสกลนคร ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายนครธรรม มาจากสกลนคร เมืองสามธรรม ได้แก่ นครธรรมเมืองร่มเย็น นครแห่งธรรมชาติ และนครวัฒนธรรมประเพณี ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ประกอบด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด วัฒนธรรมการทอผ้าของชาวอีสาน ได้รับอิทธิพลมาจากการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนจากหลายพื้นที่เข้ามาอยู่ในภูมิภาคอีสานปัจจุบัน แต่ละกลุ่มชนจะมีลักษณะและลวดลายกรรมวิธีการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง โดยในอีสานเหนือเป็นแหล่งการทอผ้าฝ้าย ได้แก่ ผ้าขิด อีสานกลางเป็นแหล่งการทอผ้าไหม ได้แก่ ผ้าไหม มัดหมี่ ผ้าหางกระรอก เป็นต้น รูปแบบภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง เช่น ผ้าขิด เกิดจากการใช้พุ่งพิเศษเพื่อใส่สีและลวดลายต่างจากสีพื้น ผ้ามัดหมี่ เป็นการสร้างลวดลายโดยวิธีย้อมสี โดยออกแบบลวดลายก่อนย้อมสีด้วยเส้นพุ่ง เตรียมลายกรอบไม้ หน้ากว้างเท่ากับหน้าผ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าไหมแพรวาลายนาค12แขน ผ้าแพรวา มีความหมายว่า ผ้าทอเป็นผืนที่มีขนาดความยาว1 วา หรือ1ช่วงแขน ผ้าแพรวาเป็นผ้าทอมือ มีกรรมวิธีการทอผ้าเพื่อให้เกิดลวดลายที่มีลักษณะผสมผสานกันระหว่างลายขิดกับลายจก ลักษณะเด่นของผ้าทอแพรวา จะต้องมีหลายๆลายอยู่ในผืนเดียวกัน ได้รับการขนานนามว่าผ้าไหมแพรวา สวยงามสมเป็นราชินีแห่งไหม จังหวัดขอนแก่น ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแคนแก่นคูน จังหวัดมหาสารคาม ผ้าลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายสร้อยดอกหมาก ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก เป็นการสร้างสรรค์ลายผ้าโดยการนำลวดลายพื้นฐานที่มีมาแต่โบราณคือ ลายโคม มาพัฒนาให้เป็นลายที่มีความละเอียดและเพิ่มสีสันให้สวยงามขึ้น เรียกว่า ลายสร้อยดอกหมาก จังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าลายประจำจังหวัดคือ ผ้าไหมลายสาเกต ผ้าไหมลายสาเกต คือผ้าไหมที่ประกอบด้วยลายมัดหมี่พื้นบ้าน 5 ลาย มาทอต่อกันในผ้าผืนเดียว เปรียบเสมือนการหลอมรวมความสามัคคีของชาวร้อยเอ็ดให้เป็นหนึ่งเดียว โดยแต่ละลายจะทอคั่นด้วยผ้าสีพื้น สีดอกอินทนิลบก ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่ง กลุ่มนครชัยบุรินทร์ ประกอบด้วย จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง ราชธานีเจริญศรีโสธร ประกอบด้วยจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร และจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดนครราชสีมา ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าหางกระรอกสีแสด ผ้าไหมหางกระรอกถือเป็นหนึ่งในผ้าที่โดดเด่นและทรงคุณค่าของชาวนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหมีคั่นขอนารี จังหวัดบุรีรัมย์ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าหางกระรอกคู่ ลายหางกระรอกคู่ เป็นลายผ้าที่เกิดจากการทอเส้นไหมสองสีที่ดีเกลียวเข้าด้วยกัน ซึ่งให้ผลลัพธ์เป็นลวดลายริ้วที่ละเอียดอ่อนและเงางาม เมื่อนำเส้นไหมพุ่งขัดกับเส้นด้ายยืน ลายผ้าที่ได้จะมีความมันวาว เหมือนกับเส้นขนของหางกระรอก จังหวัดสุรินทร์ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายโฮ ลายโฮ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์ ผ้ามัดหมี่โฮ ถือเป็นลายเอกลักษณ์ของผ้าไหมมัดหมี่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดอุบลราชธานี ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้ากาบบัว ผ้ากาบบัวเป็นผ้าที่มีลักษณะรวมเอาเอกลักษณ์อันโดดเด่นของผ้าพื้นเมืองอุบลมารวมไว้หลายชนิด ได้แก่ ลักษณะของซิ่นทิว มับไม มัดหมี่ ผ้าขิด หรือจก จังหวัดศรีสะเกษ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าสีลาวายกดอกลายลูกแก้ว ผ้าลายลูกแก้ว อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายยศสุนทร หรือลายลูกหวาย จังหวัดอำนาจเจริญ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายตะขอสลับเอื้อ ผ้าลายตะขอสลับเอื้อ เป็นผ้าทอพื้นเมืองจากบ้านคำพระ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีลวดลายที่ได้แรงบันดาลใจจากตะขอที่ชาวบ้านใช้ตักน้ำจากบ่อ ผสมกับลายเอื้อที่แสดงถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความหมายของลวดลายนี้สะท้อนถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของชาวบ้าน การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ การย้อมผ้าเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะ โดยสมัยก่อนนั้นหาสีได้จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสีจากพืช สัตว์ แร่ธาตุ ส่วนเส้นใยที่ย้อมต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ตัวอย่างจากพืช เช่น ฝ้าย ลินิน ป่าน คราม ตัวอย่างจากสัตว์ เช่น ไหม หรือขนสัตว์ 3 กรรมวิธีการย้อมสีแบบธรรมชาติ ได้แก่ 1. การย้อมสีโดยตรง 2. การย้อมสีโดยใช้สารช่วยติดสี 3. การย้อมสีแบบแวต หรือการก่อหม้อย้อน สีธรรมชาติจากพืชและสัตว์บางชนิด เช่น สีแดงจากครั่ง ดอกคำฝอย รากยอ สีแดงเลือดนกจากลูกสะดี สีน้ำเงินจากคราม สีม่วงจากลูกหว้า สีเหลืองจากขมิ้นชัน แก่นขนุน ต้นสะดือ สีเขียวอ่อนจากใบหูกวาง สีกากีแกมเหลืองจากหมากสงผสมกับแก่นเข สีดำจากลูกมะเกลือ สีน้ำตาลจากเปลือกไม้โกงกาง การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีสังเคราะห์ สีสังเคราะห์ สีสังเคราะห์เป็นสีย้อมที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสารเคมี สีแอซิดคือสีย้อมเคมี หรือสีย้อมสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อละลายน้ำแล้วโมเลกุลสีจะมีประจุลบสีชนิดนี้สามารถยอมรับและดูดซับได้ดี สีแอซิดเหมาะสำหรับการย้อมเส้นใยโปรตีนและเส้นใยสังเคราะห์บางชนิด เช่น ไนลอน เป็นต้น สีแอซิดจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ สีกลุ่มกระจายตัวได้ดี สีกลุ่มกระจายตัวได้ไม่ดี และสีกลุ่มกระจายตัวเป็นโมเลกุล กรรมวิธีการย้อมสีสังเคราะห์ด้วยสารเคมี สารเคมีมีความบริสุทธิ์ของตัวสีมาก สามารถนำสีเหล่านี้มาผสมเพื่อให้ได้สีที่ต้องการและปรับระดับความเข้มของสีได้ ซึ่งมีวิธีย้อมที่ง่ายและสะดวก สีที่ย้อมจะมีความสละสลวยและมีความทนทานของสี ปัจจัยที่มีผลต่อการย้อมสีผ้าให้สีติดดี มีดังนี้ 1. วัสดุให้สี 2. เส้นใย 3. วิธีการย้อม และ 4. วิธีการดูแลรักษา การมัดย้อมเป็นศิลปะบนผืนผ้าที่สืบทอดกันมานานในหลายประเทศ การมัดย้อมเป็นการมัด ผูก เย็บ หรือหนีบ หรือการกัดสีในส่วนใดส่วนหนึ่งของผ้าที่ไม่ต้องการให้เกิดสี โดยใช้วัสดุต่างๆ เช่น เหรียญ เชือก ไม้ มาเป็นวัสดุร่วมกับการม้วน พับ จับ จีบ เป็นต้น ซึ่งผลลัพธ์ของลวดลายจะแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกลวิธีในการออกแบบ และการผสมผสานเทคนิคต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน โดยเรียกการสร้างลวดลายนี้ว่า ผ้ามัดย้อม ดิฉันนางสาว Nattaporn แก้วเสถียร รหัสนิสิต 68012310036 ขอจบการนำเสนอคลิปสรุปบทที่ 1 ถึงบทที่ 7 เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าว